สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ วันนี้เพื่อนๆเรามากินผลไม้กัน นี่ อะไรอะเขาเรียกว่า มะดันแต่ควานเม็ดแล้วนะคะ เห็นแล้วแบบน้ำลายจี๊ดอันนี้องุ่นเอามาแบบประดับความสวยงามเนาะ แล้วนี่เด็ดมากเลยค่ะ กะปิแห้ง เจ้าเนี้ยอยู่คงทนคู่กับลพบุรีมานานมากคือตอนนี้ป้าแกนั่งขายอยู่ที่หน้าตอกเฮฟวี่ขายตั้งแต่เรายัง อยู่ประมาณ มัธยมอะค่ะ ตอนนี้แกก็ยังขายอยู่นะขายมะม่วงแล้วก็ ขายมะดันแต่มะดันเนี่ยถ้าอยากกินเนี่ยต้องไปร้านแกเลยเพราะว่า ป้าแกจะควานเม็ดมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำลายจี๊ดมาก ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า กะปิแห้งป้าแกก็ อร่อยนะเป็นเอกลักษณ์ของแกเองเลยเพื่อนๆมันจะหอมไม่ฉุนกะปิมากค่ะ เด็กลพบุรีจะรู้ว่า หน้าตอกเฮฟวี่จะมีมะดันขาย เราต้องตุ้ยไปเยอะๆอย่างนี้เลยนะเพื่อน สุดยอด ตาสว่าง อีกสักอันนึง จี๊ดมากเลยเพื่อนๆ อร่อย นี่ค่ะ ข้อดีของป้าคือป้า แกะเม็ดมาให้แล้ว ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ สะใจอ่ะ กะปิแกนี้ไม่เคยแบบ เปลี่ยนรสชาติเลย อยู่อย่างนี้มาตลอดเลยค่ะ แซ่บ แอบตาเหล่นิดนึง มะดันเนี่ย เวลาเขาแกงใส่บัวเนาะ เขาจะเอามะดันสุกใส่ลงไปด้วย อันนี้ไม่สุกเลยค่ะ สดๆเลยค่ะกรอบๆเลยค่ะ ฉ่ำๆชุ่มๆเลย เพื่อนหามะดันมาทานกัน อร่อยจริงๆนะเจ้าเนี้ย แต่เจ้าอื่นก็ อร่อยนะแต่ว่าความพิเศษของป้าแกคือว่า ป้าแก ควานเม็ดให้ด้วยเคยพยายามจะควานเองนะเพื่อนๆหักหมดค่ะ แกแบบสามารถแบบเนี่ยผ่ามาแบบ ครึ่งลูกอย่างเงี้ย แล้วก็ควานแต่ถ้าเราไปทำเองมัน ไม่ง่ายนะคะยากอยู่ค่ะ เพื่อนๆเคยกินแล้วแบบ น้ำลายปี๊ดแป๊ดปี๊ดแป๊ดอยู่ตรงแถวแถวกกหูไหมคะ มันไม่ได้ปรี๊ดแค่ในปากนะ มันแล่นขึ้นนี่เลย ถ้ามันออกมาจากหูได้มันคงออกละ เปรี้ยว มีประโยชน์นะวิตามินซีเยอะนะ กินวิตามินซีแล้ว ผิวจะขาว ไม่ขาวอันนี้ไม่ขาวค่ะ กินบ่ายๆนะ ตื่น อันนี้หวานมากนะ เจอมันดันเข้าไป อันนี้เลยหวานเลยค่ะ ชื่นใจนะคะ ถ้าใครเป็นเด็กลพบุรีอ่ะจะรู้ว่ามันจะมีตอกเฮฟวี่เนาะ เมื่อก่อนตอกเฮฟวี่คึกคักมาก ในขณะที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่ป้าแกก็ยังขายมะดันอยู่ที่เดิมมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดได้ว่านึกถึงอะค่ะ ว่าถ้าจะอยากกินพวกมะดันอะไรอย่างเงี้ยต้องมาตรงนี้มะดันมะม่วงหอย แล้วก็มีหอยอีกค่ะหอยจุ๊บ ต้มมีอยู่เจ้าหนึ่งแกจะขายคู่กัน ป้าคนที่ขายหอยจุ๊บเขาก็จะขายหอยจุ๊บกับมันต้ม ป้าที่ขายมะดันก็จะขายมะดันมะกอก มะม่วง แต่วันนี้เราขอนำเสนอ มะดันผ่าซีกจ้า โห น้ำลายแตก ออกเลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ